สวัสดีค่ะ ที่นี่จังหวัดราชบุรีนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าทุนดีกำลังจะออกจากบ้านนะคะ ไปหาซื้อ เอ่ออาหารนะคะ ที่เหมาะสำหรับรับประทานในช่วงอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ ราชบุรีตอนเช้าก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศานะคะ อากาศไม่ตกนะคะ จะใส่แมสอย่างเงี้ยตลอดเลย ขับรถก็ใส่ เพราะเวลาลงจากรถอะบางทีลืมนะคะ ก็ใส่ไปซะเลยนะ เอ่อให้มองที่ข้างบน เห็นไหมคะ เห็นดอกไม้ไหม มันคือดอกพวงครามอะนะคะ สวยมากเลยอะ เป็นต้นที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ออกมาให้เห็นบ้าง สองสามช่อ ทำให้ป้าทุนดีเนี่ยนึกถึงดอกแจ็คคารันดา แจ็คคารันดานะคะ จะเห็นเยอะมากเลยในออสเตรเลียช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งปีนี้ป้าไม่ได้ไปอ่ะ ก็เลย เห็นดอก พวงครามอ่ะ ก็แทนความคิดถึงหลานๆได้นะคะ เอานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ร้าน ที่มีส่วนประกอบของอาหารช่วยให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าป้าป้าทุนดีมาถึงแล้วนะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านหมูค่ะ สารพัดชิ้นส่วนของหมูนะคะ ชื่อว่า Smile Meat นะคะ ป้าขับรถมาประมาณสัก แปดร้อยเมตรอะค่ะ จากบ้านนะ ร้านนี้เขาใช้ คนละครึ่งด้วยนะ ทันสมัยมากเลยนะคะ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เริ่มวันที่ ยี่สิบห้า ธันวา วันเดียวเท่านั้นด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็มีลม ป้าทุนดีก็หนาวนิดๆนะ จึงต้องมาสรรหา อาหารที่มีไขมันนะคะ ให้ร่างกายอบอุ่นนะ เนี่ยค่ะ ป้าทุนดีมาถึงแล้ว ถนนสายนี้นะคะ ชื่อ เอ่อ วิทิตวรการนะคะ ถ้าคนราชบุรีจะบอกว่าไปทางดอนแจงนะคะ ตรงข้ามร้านน่ะจะมีสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคแปดนะคะ ซอยสอง ตรงข้ามกันเป๊ะๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าทุนดีก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ปากทางเข้าเนี่ย เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ นะคะ ให้ ให้ ผู้เข้ามาในร้านนะคะ ได้ใช้นะคะโดยการเหยียบ นะเดี๋ยวป้าทุนดีก็ปฏิบัติตามนะคะ แล้วก็ ใส่หน้ากาก อย่างมิดชิดค่ะ เดี๋ยวป้าทุนดีรอป้าทุนดีก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะวันนี้ธีมของร้านคือจัดตกแต่งในเทศกาลคริสต์มาส สวัสดีค่ะน้องป้ามาถ่าย YouTube นะคะถ้าถ่ายติดหนูด้วยเป็นไรไหมคะไม่เป็นไรหรือไม่ให้ถ่าย ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณค่ะ
อะไรน้องเผื่อตังค์ในยูทูบ
อ่า ค่ะเราก็มาพบน้องน่ารักนะคะ สองท่านนะป้าก็ถามว่าน้องขา ให้ป้าถ่ายได้ไหมอ่ะน้องก็บอกว่าไม่ขัดข้องน้องมาจากไหนอะคะ
อ๋ออยู่ราชบุรีค่ะ
อยู่ราชบุรีแล้วซื้อไปรับประทานหรือไปทำอะไรคะ
เอาไปทำกับข้าว
เอาไปทำกับข้าวทานเองใช่ไหมอืมป้าเป็นยูทูบเบอร์นะใช้ชื่อช่องว่าป้าทุนดีมีเรื่องเยอะทุนหมายถึงเงินทองอะค่ะ ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะป้าก็จะมาหากับข้าวเหมือนกัน กับข้าวฤดูนี้ก็ต้องเป็นอาหารที่มันหน่อย นะ ค่ะ ทีนี้เราก็เข้ามานะมีชิ้นส่วน มีตับหมักซีอิ๊วมีซี่โครงหมักพริกไทยดำ มีของที่ปรุงรสไว้แล้วด้วยค่ะ เอ่อพรุ่งนี้ใช่ไหมหนูจะมีโปรโมชั่นอ่ะ
พรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้า
แล้วก็ไปทีเทศกาลปีใหม่ฮะ
เทศกาลปีใหม่เลยอ้าวทีนี้เอ่อดูพนักงานนะคะพนักงานของ Smile Meat แต่งตัวทันสมัยมากเลยเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสค่ะแล้วก็ใส่แมสนะคะปกปิด นะคะป้องกันเชื้อต่างๆนะคะเอ่อคนราชบุรีเนี่ยให้ความสำคัญมากเลยอ่ะน้องร้านนี้เปิดขายกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ตีห้าครับเลิกสามทุ่มครับ
ตีห้าเลิกสามทุ่ม
ครับผม
แล้วเอ่อต้องถามผู้จัดการไหมว่าพรุ่งนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างหรือน้องตอบได้
สอบได้ครับโปรโมชั่นพรุ่งนี้ซื้อ
อ่าตอบเลยค่ะ
ครบสามร้อยแจกน้ำตาลทรายครับหนึ่งกิโลครับ
ค่ะ หนึ่งกิโล
ซื้อครบห้าร้อย แน่ใจว่าไม่รู้เดี๋ยวผมดูให้
อ่างั้นเดี๋ยวไปดูก่อนงั้นป้าพาดูอื่นๆก่อนนะ นอกจากมีหมูนะคะก็มีไก่ นะ สารพัดชิ้นส่วนของไก่อะค่ะมีอกไก่
แล้วห้าร้อย
น่องไก่ อ่ามาแล้วค่ะน้องไปยืนตรงต้นคริสต์มาสเลยสวยดี
วันนี้โปรโมชั่นทางร้านก็จะมีซื้อครบสามร้อยแถมน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลครับซื้อครบห้าร้อยฟรีน้ำมันพืชหนึ่งขวด
ค่ะ ช้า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 ๆซื้อสามร้อยแถมน้ำตาลทรายหนึ่งกิโล
ครับ ครับ
ถ้าห้าร้อย
แถมน้ำน้ำมันพืชหนึ่งขวดครับ
น้ำมันพืชหนึ่งขวดนะคะแล้วจากนั้นอะไรอีก
ถ้าเก้าร้อยจะเป็นน้ำมันพืชสองขวดฮะ
เก้าร้อยน้ำมันพืชสองขวด
หนึ่งพันสองร้อย
เริ่ม
จะเป็นพะนวมฮะ
ผ้านวมด้วยเหรอเออเข้ากับอากาศเลยนะ
ครับ ครบสามพัน ครบสามพันแถมหม้อชาบูครับ
อ๋อเหรอหม้อชาบูหม้อชาบูหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ครับผม แบบเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะอย่างนั้นเออ
ครับ
ป้า จะมาซื้อพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้มาดูลาดเราก่อนว่าร้านนี้มีอะไรบ้างป้าขับรถผ่านอ่ะเห็นร้านนี้มีโปรโมชั่นน่ารักดีอ่ะนะคะก็เลยมาอุดหนุนนะ น้องตรงนี้ถนนอะไรถามยากไปไหม
ถนนเดี๋ยว
วิทิตวรการนะป่ะ
ใช่ครับมันเส้นเนี้ยเส้นดอนตะโกเนี่ยฮะ
นี่นี่ไปดอนตะโกหรือดอนแจง
อ๋อไปดอนแจงครับดอนแจงดอนแจงไปได้ฮะ
เออเส้นนี้ไปวัดดอนแจงเนาะ
ครับ
จ้ะ แล้วหมูนี่เป็นราคานี้ทุกวันหรือว่าแต่ละวันจะมีขึ้นขึ้นลงลง
ตอนนี้เป็นราคานี้ตลอดเลยฮะพวกหมูหมักจะเป็นราคาร้อยสิบห้าบาทยืนฮะแต่ว่าพวกหมูตัวอื่นจะขึ้นลง
อ๋อ ค่ะน้องตามมาเลยค่ะ
ครับผม
ฟาร์มหมูนี่อยู่ที่ไหนอ่ะ ตอบยากแล้วเริ่ม
ปากท่อปากท่อ
เริ่มถามยากแล้ว ค่ะที่ราชบุรีเนี่ยนะคะจะมีฟาร์มหมูเยอะเลย เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นเครื่องในนานาเครื่องใน ตับไตเส้นจีไส้มีหมดเลยนะเดี๋ยวป้าจะแกล้งถามของยากๆว่ามีไหมนะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะน้องๆพนักงานน่ารักทุกคนนะป้ามาซื้อหลายครั้งแล้วเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ดูร้านสวยไหมคะ นอกจากหมูแล้วนะคะยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องอ่ะที่เราจะไปทำเป็นเครื่องปรุงได้ด้วยนะคะเดี๋ยวนะคะค่ะมีอาหารสำเร็จรูปนะที่เป็นของเคี้ยวเล่น ของกรอบเคี้ยวนะคะเป็นสแน็ค เป็นขนม ค่ะมีทุกอย่างเลยนะคะ มีทองด้วยแม้ทองจะแพงนะแต่ที่นี่ขายแค่ ห่อละสามสิบบาทเท่านั้นนะคะเพราะเป็นทองม้วนค่ะ มีกุนเชียงนะคะมีหมูหยองหมูเส้นมีหมดเลยอ่ะ ค่ะหมูหยองหมูแผ่นนะคะ ขนมเปี๊ยะมีอาหารกระป๋อง มีแม้กระทั่งเมล็ดทานตะวันนะคะซึ่งพร้อมเคี้ยวได้เลยอ่ะ ค่ะ มีของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยป้าทุนดีก็พี่ก็เห็นของพวกนี้ไม่ได้เลยใจอ่อนนะ มีน้ำมันพืชนานาชนิดค่ะ มีทุกชนิดเลยนะคะจาก ผลิตมาจากทั้งปาล์มทั้งถั่วเขียวมีหมดเลยนะคะชอบแบบไหนก็มาเลือกได้นะคะ มีหมี่สำเร็จรูปนะเป็นอาหารคู่ครัวไปซะแล้วนะคะ ค่ะเครื่องปรุงรสมีทุกอย่างเลยค่ะ ซอสปรุงรสต่างๆนะคะมีทุกชนิดนะคะ อันนี้ก็มีพวกเห็ดหอม เห็ดหูหนูขาว มีเส้นผัดไทยด้วย มีเส้นผัดไทยซึ่งเขาใส่น้ำปรุงรสมาแล้วนะคะเพียงแต่เราไปทำให้สุกก็รับประทานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะของจะผลัดเปลี่ยนเวียนเข้ามาทุกวัน สรุปว่ามีสดใหม่เสมอนะคะไม่มีของค้างนะคะ มีตู้ เย็น ที่เป็นมาตรฐานค่ะ มีผัก ผักดองผักสดมีทุกอย่างเลยลูกชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับคุณแม่บ้านนะที่ขยัน ทำกินเองแล้วก็ไม่อยากออกมาจากบ้านนะคะตอนนี้ สถานการณ์โควิดไม่สู้ดีแต่ราช เส้นอาหารเส้นต่างๆก็มีหมดเลยนะ เส้นหมี่เส้นใหญ่นะคะเส้น สารพัดเส้นน่ะนะคะ มาที่นี่แล้วไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วก็มีอาหาร อาหารแช่แข็งค่ะ ซาลาเปาก็มีนะ เรียกว่าเข้ามาในนี้แล้วอ่ะไม่ต้องไปที่อื่นเลยค่ะสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ คุณแม่บ้านพ่อบ้าน ที่รักสุขภาพอ่ะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ มีไข่ค่ะทั้งไข่เค็มไข่สด มีหมดเลยอ๋อนี่หนูเอามาโชว์ใช่ไหมคะ
เป็นโปรโมชั่นของพรุ่งนี้ฮะ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับ
อย่างนั้นป้าทุนดีมาซื้อพรุ่งนี้นะ
ครับได้ครับ
เพราะซื้อวันนี้จะไม่ได้ของแถมเนี่ย
ครับผม
นะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากหนู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะไหนมาให้ป้าจ่อใกล้ๆอีกทีซิว่ามีอะไรมั่ง ซื้อครบสามร้อยจะได้น้ำตาลทรายห้าร้อยน้ำมันพืชเก้าร้อยได้น้ำมันพืชสองขวด ซื้อสามพันหม้อสุกี้ ซื้อครบพันสองผ้านวมนะคะแหมเหมาะกับเทศกาลจริงๆใครนะเป็นผู้จัดหานะเก่งจังเลยอ่ะ แล้วก็มี กุ้ง กุ้งแช่แข็งค่ะ กุ้งแช่แข็งตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะหวั่นไหว กับอาหารที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงนะแต่ถ้าทำให้สุกอ่ะ ก็ปลอดภัยนะคะอย่ากลัวไปเลยค่ะแต่ตอนนี้ป้าเลือกกินหมูก่อน นะคะหมูน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็เป็นช่วงซึ่งอากาศเย็นนะคะ เพิ่มไขมันให้กับร่างกายนะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นนะคะ อย่าลืมนะคะ เอ่อช่วงนี้เราหันมากินหมูกันก่อนนะ อยู่ในเมืองร้านใหม่ สะอาดปลอดภัยนะคะดูน้องๆสิทำงานกันใส่แมสตลอดนะคะ แล้ววันนี้ก็มากับเทศกาลเลยค่ะคริสต์มาสนะคะแต่งตัวสวยงามมากนะหนูนะ ผู้จัดการไปไหนอะคะ ผู้จัดการไปไหนอะคะ ระบบการชำระเงินทันสมัยนะ น้องเขากาดไม่ตกค่ะทุกคนใส่แมสหมดเลยน้องขาน้องเป็นพนักงานของที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพนักงานที่นี่เขาเลือกแต่คนหน้าตาดีมาหมดเลยใช่ไหม
เปล่าค่ะ
<laughs> ป้าป้าเห็นทุกคนหน้าตาดีหมดเลยผู้จัดการก็ยิ้มแย้มนะ
<laughs> ค่ะ
พรุ่งนี้หนูมี เอ่อโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ลองเชิญชวนสิคะว่าจะให้ชาวราชบุรีอ่ะมาใช้บริการที่ร้านนี้เชิญเลยค่ะเชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะร้านหมูสบายมีสวัสดีนะคะก็เชิญชวนชาวราชบุรีนะคะพรุ่งนี้ร้านเราจะมีจัดโปรค่ะเป็นโปรคริสต์มาสค่ะก็ซื้อครบสามร้อยบาทจะได้น้ำตาลทรายฟรีหนึ่งกิโลนะคะซื้อห้าร้อยได้น้ำมันพืชหนึ่งขวดซื้อเก้าร้อย ซื้อครบเก้าร้อยบาทได้สองขวดค่ะซื้อครบหนึ่งพันสองร้อยบาทได้ ผ้าห่มนุ่มๆค่ะเหมาะกับฤดูหนาวช่วงนี้มากเลยค่ะแล้วก็ครบสามพันได้หม้อสุกี้ค่ะไปทานอุ่นๆที่บ้านไม่ต้องออกมาด้านนอกค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะเป็นบาสเกตตลาด
ค่ะ อ๋อจ้ะ
ส่งสดถึงหน้าบ้านค่ะก็แค่สแกนไลน์ตรงนี้ค่ะเราก็จะส่ง
อ๋อสแกนคิว อาร์ code ตรงนี้
ใช่ค่ะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะส่งความสดถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะก็จะมีแค่
แล้วระยะทางเท่าไหร่อะคะ
ก็ส่งฟรีในตัวเมืองราชบุรีค่ะ
ในตัวเมืองราชบุรีนะ
ใช่ค่ะในอำเภอเมืองส่งฟรีซื้อครบสามร้อยบาทนะคะ
อ๋อ สามร้อยบาทส่งฟรีหรือจะโทรศัพท์มาก็ได้ถ้าไม่ไม่สะดวกสแกน
ใช่ค่ะส่งฟรี ใช่ค่ะโทรได้เลย
คิว อาร์ code นะ
ได้ค่ะ
จ้ะ ค่ะหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อตู่ค่ะ <laughs> ค่ะ
น้องตู่นะขอบคุณมากน้องตู่ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ป้าตุนดีก็กำลังตัดสินใจอะ ว่าจะทำเมนูอะไรดีที่เหมาะกับเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะป้าก็มาเลือกดูอันนี้เป็นหมู หมูที่ติดกระดูกนะหมูอ่อนหมูที่ติดกับซี่โครงอ่อนนะคะ อันนั้นก็เป็นหมู เอ่อซี่โครงหมูนะน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะป้าทุนดีมองอะไรดีเนาะ นะคะหมูสามชั้นปีกมัน เนี่ยค่ะ หมูเขาสดใหม่เนื้อแดงนะ มาเลือกได้เลยอันนี้ก็เป็นหมูสัน ป้าทุนดีก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องหมูนะ แต่เดาว่าอันนี้น่าจะเป็นหมูสันนอก ใช่ไหมคะเอาไปทำสเต็กก็ได้อร่อยมากเลยนะคะของสดๆมีให้เห็นนะ อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูที่เราจะไปทำน้ำซุปค่ะ เออป้าอยากได้ อยากได้หนังหมูอ่ะ มีไหมคะหนังหมูที่จะไปทำหมูแคบหมูอ่ะ
แคบหมู
มีไหมน้อง หนังหมูหนังหมูที่จะไปทำแคบหมูอ่ะมีไหม มีครับ อ๋อเหรอไหนขอดูก่อนนะ จ้ะขอบคุณหนูนะ
อ่า
ป้าทุนดีตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะทำแคบหมูนะเพื่อจะกินในช่วงฤดูหนาวนะคะ น้องหนังหมูที่ว่าเนี่ยกิโลละเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวผมจะดูราคาให้นะครับ ถูกแคปเราโลเท่าไหร่
หนังหมูหนังหมู เนี่ยป้ามองว่ามันดูดีดูดีนะ โลละ
โลละห้าสิบสี่บาทครับ
โลละห้าสิบสี่บาทนะคะ เดี๋ยวป้าคงต้องไปทำคลิป แคบหมูอีกสักรอบนึงแล้วล่ะเคยทำไปรอบนึงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะน่ากินทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็เป็นหมูที่หมักแล้ว
ซี่โครงหมักพริกไทยดำครับ
ซี่โครงหมักพริกไทยดำนะคะกิโลละแค่ร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อืม เอาละค่ะวันนี้ป้าทุนดีก็มาชี้ช่องให้ตัดสินใจว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ย อาหารอะไรที่เหมาะนะคะเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายก็น่าจะเป็นของที่มันๆหน่อยอะค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณน้องนะขอบคุณ Smile Meat นะคะอย่าลืมนะคะติดตาม อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ นะคะเราจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและโชคดีปีใหม่ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ไทยนะคะเป็นผู้จัดการสาขานี้อะค่ะ น้องอุทัยคะเชิญชวน ลูกค้าหน่อยว่าให้มาช่วงไหนที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดคะ
ได้ค่ะพรุ่งนี้ทางร้านนะคะของร้านสมายมิตรนะคะสาขาดอนตะโกแล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งก็คือสาขาเจดีหักอ่าพรุ่งนี้จะมีการจัดโปรโมชั่นในช่วงของคริสต์มาสนะคะก็อ่ารบกวนพรุ่งนี้ลูกค้าชาวราชบุรีรบกวนเข้ามาที่ร้านจับจ่ายซื้อของกันได้นะคะเพราะมีของแจกแถมมากมายเลยค่ะยังไงฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะ ร้านเรามีคนละครึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ร้านมีรับรับคนละครึ่งด้วยนะคะยังไง
จ้ะดีจังเลย มาเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับป้าหน่อย